มาเริ่มที่คลิปที่2นะครับการตัดเส้นนะ การตัดเส้นนะฮะ คุณครูจะให้มีเส้นใหญ่1เส้นเอาเส้นของหมึก ม้าเมจิกนะฮะ เนี่ย กดแรงๆมันก็จะใหญ่อยู่ นะครับ เส้นใหญ่1เส้นนะครับเอาไว้ทำกรอบนอกเส้นเล็ก ลงมาเส้นนี้เล็กไหมเส้นนี้เล็กกว่าอันแรกนะครับ อันนี้สิ ปากกาพวกนี้พี่ซื้อนะครับ นี่เล็ก อย่างนี้ก็ได้นะครับ1 2 3หรือใครมีหลายอันก็ลองเอามาใช้ อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ เล็กกว่า นะครับ อันนี้เป็นพวกปากกาเมจิกปากกา ตาซากุระนะฮะ หรือว่าจะเป็นปากกาแบบนี้ก็ได้แบบนี้จะไม่แพงนะครับเนี่ย6 บาท แต่ว่าเส้นมันจะไม่ดำเท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีเส้นใหญ่ เส้นกลางเดี๋ยวขีดให้ดูใหม่นะครับ ผมจะเอาอันนี้เป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ ตัวนี้2เนี่ยนะครับ เป็นเส้นกลางแล้วกัน ได้ไหม นี่ยังใหญ่อยู่ ยังใหญ่อยู่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเส้นกลางนะครับ1 2นะครับ แล้วก็เป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กก็ใช้ ตัวนี้แล้วกันนะครับ3ใช้ทัก3เส้นนะครับ ในการตัดเส้นมันจะได้ภาพเราจะได้ดูมี ระดับเส้น ตัดเส้นกันนะครับ ตัดเส้นก่อนเราถึงจะลบ วิธีตอนตัดเส้นนะฮะพยายามหมุนกระดาษตามมือที่เราวาดนะครับถ้าเราถนัดทางไหน พยายามอย่าให้พลาดนะครับตัดเส้นนอกก่อนนะครับ ตัดเส้นนอกเส้นนอกจะเป็นเส้นใหญ่นะครับ ถ้าไม่ถนัดหมุนนะฮะหมุน กระดาษ นะครับ ถามว่าเวลาตัดเส้นมันจะตรงดินสอเป๊ะไหม อาจจะไม่เป๊ะนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เส้นดินสอจะไม่มีผลละเราจะใช้เส้นนี้ นะครับเป็นตัว กำหนด ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ หมวดนะครับ ใบหน้า ถ้าใครวาดไม่สุดนะครับต่อได้ แต่เส้นอาจจะไม่สวยนะครับ ใบหน้าที่วาดให้ดูในห้องเรียนนะครับคุณครูใช้ iPad วาด นะครับเพราะว่า มันจะได้เห็นทุกคนนะฮะ นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าอย่าให้มันพลาดนะครับถ้าพลาดก็แก้ได้นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เริ่มพลาดแล้ว ก็ไม่เป็นไร แก้ได้นิดๆหน่อยๆ ตอนตัดเส้นนี่สำคัญนะครับ ตรงไหนเป็นเส้นใหญ่อีกอ่ะเอาตรงตา ตรงที่มันเด่นๆตรงนี้เส้นใหญ่ หมุนนะครับหมุนกระดาษ ตา ตรงปาก ปากเอาตรงไหนปากเอาตรง นี้ครับ ใครไม่มีปากกาตัดเส้นทำอย่างไร ก็ซื้อครับ อย่างปากกาเมจิกตัวนี้ก็แค่12 บาทนะครับ ไม่แพง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานก็ ฝากซื้อนะครับเราร่างภาพไว้ กลับมาอีกวันหนึ่งเราค่อยทำก็ได้ นะครับจริงๆคุณครูก็บอกให้เตรียมแล้วนะฮะ ตั้งแต่อยู่ในห้องเรียน จมูกนะครับ ตั้งแต่ในห้องเรียนก็ บอกแล้วว่าให้เตรียมนะครับแล้วก็ให้เตรียมตัวส่ง ไม่รู้ว่าทำกันหรือยังนะครับ ถ้าทำแล้วจะได้แบบคุณครูหรือเปล่า เราได้ปากนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นผ้าถ้าเธอจะวาดผ้าด้วย เนี่ยนะครับ ข้าง นะครับ มองเห็นกันหรือเปล่า มองเห็นอยู่นะครับ ต่อไป เส้นกลาง เส้นกลางๆเอาไว้ไหนก็เอาไว้ ตัดพวก ขอบที่มันเล็กลงมา อาจจะใกล้เคียงกันเกินไป หัวอาจจะใกล้เคียงกันก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ข้างในค่อยเอาเส้นเล็กเส้นเล็กกว่านี้ ปึ๊บ เส้นขอบนอกของมันนะฮะ คลิปนี้นะฮะ ถ้าใครคิดว่าในชั้นเรียนอ่ะเราเข้าใจแล้วเราไม่ต้องดูก็ได้นะฮะ ข้ามไปเลย ส่งการบ้านเลย เสร็จ ตรงไหนอีกที่ควรจะเป็นเส้นกลาง ตรงที่มันเด่นๆฟัน เนี่ยนะครับ แหลมๆหน่อย ผีตาโขนเขาก็จะอ้าปากกว้างๆมีเขี้ยวนะครับ ดูแล้วก็น่ากลัว ฟันมาถึงนี่ก็ได้ ตอนตัดเส้นนี่เราจะตัดสินใจเพิ่มก็ได้นะไม่เป็นไร ตัดสินใจเพิ่ม จะเพิ่มอะไรก็เพิ่มตอนที่เราตัดเส้น ตรงลวดลอยขอบมันค่อยเอาเส้นเล็กก็ได้นะ ตรงที่เป็นลายใหญ่ ขอบที่เป็นลายใหญ่ ปึ๊ด ปึ๊ด ถ้าเราแบ่งกลางหน้ามันก็จะได้ สองข้างมันค่อนข้างจะเท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ กลม เป็นลายดอกนี้ก็ได้ ตรงนี้กลมๆ กลม ลายดอก เสร็จแล้วนะครับ ก็จะชัดก็จะมองอาจจะใกล้เคียงกันหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็เป็นรอย ที่เป็นรอยใหญ่นะครับเอาต่อไปปากกาเส้นเล็ก ทำอะไรก็ใส่รายละเอียดพวกนี้ ที่เป็นรอยผ้ารอยอะไรเงี้ยรอยข้างใน เราก็จะเห็นถึงมิติ นะครับมิติของภาพ จะมีเส้นมองให้เห็น เขาเรียกว่าอะไรมองให้เห็น ความโดดเด่นของภาพนะฮะ ตรงฟันก็อาจจะเป็นเส้นเล็ก นะ เนี่ย เราอยากจะเติม ฟันอย่างเงี้ย เส้นข้างในอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ต้องเอาเส้นเล็กๆนะครับ เติมรายละเอียดข้างใน ถ้าเส้นเล็กๆมันก็จะไม่รบกวนตรงอื่นนะครับไม่รบกวน เส้นอื่นที่เราตัดไป ลายเงี้ยเราเพิ่มทีหลังนะครับ แล้วแต่เราจะคิดได้ อยากจะเพิ่มจุดอะไรเงี้ยที่เราเคยเรียนมานะครับ ก็เพิ่มไป ลายข้างนอก ที่เราวาดไว้ตะกี้ อาจจะเพิ่มรายละเอียดอย่างเงี้ย เป็นลายเส้นลายจุดลายอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยฮะแล้วปากกาเส้นเล็กมันจะ ไม่รบกวน เส้นใหญ่นะครับมันก็จะดู ภาพมีความ มีน้ำหนักมากขึ้น ความโดดเด่นของเส้นก็จะมากขึ้น เติมเส้นอย่างนี้ฟืด นะฮะ ถ้าเส้นใหญ่มันก็จะทำอย่างนี้ไม่ได้ จริงถ้าเราวาดเส้นสวยๆนะฮะ เราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้บางทีลายเส้นเขาเนี่ย เติมเข้าไปได้ เราอยากเติมแบบไหนก็เติมเข้าไป เนี่ยนะครับแล้วแต่จะคิดได้ ถ้าเป็นเส้นที่มันเท่ากันมันก็จะลบใช่ไหมฮะ ก็จะลบ นี่ลองคร่าวๆถ้าเยอะไปก็อาจจะลบนะเส้นข้างในจมูก ตรงนี้อาจจะเติม ลายให้เขา นี่ก็ได้นะ ที่เติมมากก็ลบนะฮะ เติมพอประมาณนะ เติมมากก็จะลบไป ลวดลายพวกนี้นะคุณครูให้เราทำตั้งแต่เทอมหนึ่งนะครับเรื่องเส้น นะครับถ้าจำได้ทัศนศิลป์เรื่องเส้นนะ เส้นต่างๆ แล้วแต่เราจะคิดเส้นมันนะฮะ ขอบตาจะเพิ่มเส้นนี้ นะครับ มองเห็นไหม มองเห็นอยู่ คลิปค่อนข้างจะยาวนะฮะก็จะแบ่งเป็น step step แล้วกันนะฮะ ตัดเส้นก็14 นาทีแล้ว เราอยากเติมแบบไหนเติมได้ เติม เป็นวงกลมอ่ะเป็นลายวงกลม ครับเติม เหมือนที่เราเคยเรียนมานะ จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ไม่เป็นไร เติมลายดอกให้มัน เติมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ลายดอกอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ครับแล้วแต่เราเลย อยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มเข้าไปนะครับ <coughs> ได้หมดนะฮะได้หมด แล้วแต่จะทำ นักเรียนสังเกตว่าถ้าเราตัดเส้นเบานะฮะ เส้นที่เราตัดเส้นเนี่ยแทบจะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมันจะไป บัง เส้นที่เรา ตัดเนี่ยฮะ ใช่บังเส้นที่เราล่างนะฮะ จริงถ้ามีเวลาก็ ทำอีกก็ได้ฮะอยากได้ลายอะไร อะไรก็ว่าไป แล้วแต่เรา ตาให้มันนะ ใส่มากไปก็รกนะครับ พอแล้วนะครับ ก็จบวิธีการตัดเส้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราตัดเส้นเสร็จนะครับเดี๋ยวลืมตรงนี้ ตรงนี้อาจจะ ตัดเส้นเสร็จ นะครับ ทีนี้ก็เราก็ลบนะครับ ลบเส้นดินสอ ออก ก่อนจะลบดูด้วยว่าหมึกที่เราเขียนลงไปมันแห้งหรือยัง ลบออก นะฮะโอเคนะครับสำหรับการตัดเส้นต่อไปวิธีการ ลงสีนะครับ